กูมีเคยชุบกูด้วยนะ
ชุบว่า เข้าด้านหลังเข้าด้านหลังที่เกียจหิว
ด้านหลังนะ
ครับผม
หูพองหูพอง นะ ไหนตีตัวไหนอ่ะ ไอตัวเฮนเนี่ยนะ แกไปเด็ก เห็นนะเป็นล้านว่ะเป็นล้านว่ะ เฮ้ยมันจอกว่ะไอ้เหี้ย แก
เฮ้ยลากมาตรงกลางได้เปล่า ไม่เห็นว่ะเสาแม่งบัง
ติด มุมอยู่
สบายอย่างเงี้ยสบาย
ไอตัวเล็กตายนะเออ ไม่เอาอ่ะ challenge ถึงบอกให้ลากตรงกลางไง ลาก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 ออกมาก่อนเดี๋ยวมันแยกกันเองอ่ะ ห้ามให้ตัวเล็กตายด้วยอ่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ใช่ อ่ะตีได้ตีเลยไงเอาเดี๋ยวตีดิ
เจ๊ ตัวเล็กแม่งไล่กูอะตัวเล็กแม่งไล่
ตีดิตีดิ ตีเลยตี
ช่างมันนะ เห็ดที่อะไร
โอ้
เฮ้ยโอ้โหเห็ดเห็ดเห็ดโอ้โห โอ้ โหเห็ด เอ๊ะต้องแช่อย่างนั้นดิแช่อย่างนั้นดิ
ตัวเล็ก
ไอ้เหี้ยตัวเล็กตายก่อนนะดิ เออเนี่ยตัวเล็กซึมศพอยู่เนี่ยไอ้สัส ไอ้สัส ไอ้เหี้ยมันเดินเข้ามาหาดาบกูอะช่วยไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยขอโทษที
อดอดอด
ทำไมทำไม เอาวะ นี่แพงเหรอวะเนี่ยอันเนี้ย คือกูยังไม่ทำตอนนี้หรอก แล้วตรงนี้
อันตีเลย
ใส่ยับเลยฮะใส่ยับนะ
อันตีเลย ตอนแรก <laughs> นายอ๋องไปทำลายมันทิ้งเลย
เอ้ยไอ้เหี้ย ทำลายบ้า <laughs> อุ้ย ตามมันดิตามมัน นั่นล่ะ ร้านอ่ะร้านอ่ะ เออมึงก็ได้มึงก็ได้ ทางไหนอ่ะ เฮ้ยล้อมา อันติเลยนะอันติอันติ โอเคเข้ามาละ
อย่าออกนะ
ไอ้เฮียนี่แม่งตีกูไอ้สัตว์ไอ้กูฆ่าแม่งเลยนะไอ้เฮียแม่งตีกูอ่ะด้วยมันฟาดกูอะ
เข้ามาแล้วครับ
ฆ่าแม่ง สัตว์ตีกูไหม
อย่าไปฆ่ามันแล้วก็อย่าขโมยของนะเว้ย <laughs>
ไอ้ไอ้เฮียมันตีกูอ่ะ
เก็บได้จริงแต่กล่องไม่ออก หรือเปล่าเสื้อไทยกล่องไม่ออกนะถ้าเก็บอ่ะ
เอาดูดิมึงดูดิ มึงดูดิไอ้กู
กล่องราชา
ติดกูติดกูติดโต๊ะ <laughs> กูติดโต๊ะไอ้สัตว์ เจ็ดแค่มึงเก่าใช่มึงเก่าใช่
ตายยังวะ
มึงเก่าใช่
อ๋อกล่องราชาออกอยู่
ฆ่าแม่งเฮ้ยติดบั๊ก
ก็เลย
ไอ้เหี้ยติดโต๊ะอ๋อออกมาละ
เอาจริง เดี๋ยวนะลืมเอานิ้วมือขึ้นมาว่ะ <laughs> ไม่เล่นนานลืมว่ะ
เมื่อกี้กูฆ่ามันไปแล้วนะเว้ยตัวเล็กอะไม่เป็นไรฮะกูฆ่ามันไปนะ ไอ้เหี้ยมันตีกูไอ้สัตว์ติดโต๊ะเลย ตีไม่ถึง20 เหี้ยมึงดูเลือดกูครับ
เอา ไม่เปิดอ่ะเอาเปิด
มาแล้ว
ไปอัด
เออมันไม่เข้ากรงล้อว่ะ เหี้ย ไอ้เหี้ยประตูเปิดดิ
วิ่งไปตีตัวใหญ่ก่อนเนาะ
แล้วตัวเล็กอะช่างมันเหรอ เหี้ยเปิดดิเปิด เปิดดิไอ้สัตว์เปิด
โอ้ โหโดน
เขาจับไปแล้ว เอาไม่โดนกงล้อทำไม
โดนมันตบเป็น
ไอ้เหี้ยเลือดกูไอ้สัตว์เลือดกู เอ้ยกูปั่นที่อะไรเปิดดิเปิด
ก็มาตีช่วยมันดีเฮ้ย
ไงอุ้ย
นั่นไง
กูดิสเตตตอนไปโดนกงล้ออ่ะ
เออมาช่วยตีไง
เอ้าไม่บอกอ่ะ กูก็ตี ก็เกิดนี่ไงเปิดแล้วก็เกิดดิ ไม่มึงไม่บอกว่าช่วยตีประตูกูตีมอนอยู่เมื่อกี้
แล้วมาตีทำไมมอนโอ้ลืมบอกว่าโทษโทษโทษ
เอ้า เออก็บอกดิคนไม่เคยลงก็บอกว่าเออตีประตูตีประตูมึงบอก เออก็นึกว่าตีมอน เออบอกให้เป็น step step อันนี้ทำไรทำไร เกียร์มอนนะโอเค เล่นอึดจังเลยครับ มึงอันตีน้ำแข็งดิสัตว์ ลองบอสเฮียตัวเฮียนี่กูยังตีไม่ตายเลย
เลเซอร์
หลบแสงอ่ะมันจะมีแสงมันจะมีที่เท้าอ่ะ
อู้ อู้ เอ้าไอ้เฮียมึนกูมึน
สังเกตที่เท้ามันจะมีอะไรขึ้นก่อนอ่ะก็โดดหลบมันแค่นั้นแหละ รอมันสักพักมันจะกระโดด ไอ้อองอยู่ไหนวะ
จำแสงที่เท้าอ่ะ
มันจะมีอะไรขึ้นมาก่อนหรอกตัวสีสีเหลืองๆอ่ะ ไม่รู้ไม่ยากหรอก ฆ่าดิเฮ้ย ผมไม่มี damage ครับ <laughs> รอบสอง
อุ้ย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 เอ้ามึนมึน อาจจะเพิ่งเด็ก อ่ะมัน
ระวังตีพวกเดียวกันอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เออปักตรงไหนก็ได้ดีกว่าเว้ย <laughs> มันไม่เคยชินโทษที เอาหิว
อุ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้ยเฮียมึงมาตีดิ มึงมาตีดิ โอ้ยสัตว์นกนะนกนะ นกนะไอสัตว์กูตีนกนะไอสัตว์มึงตีดิเหี้ยแม่ เอามึง เอามึงตีนกมึงตีนกมึงตีให้หมดนะไอสัตว์ไอ้เป็ด เหี้ยเอาตัวเองไม่รอดเลยกูอะ
ทะละ
เดี๋ยวมันจะมีบอสออกมาออกลองดู มาแล้ว เวฟ3ยากที่สุดฆ่าไอ้ตัวบอสใหญ่อะ
ฆ่าตัวใหญ่อย่างเดียวนะ
ไม่ก็ลากมาตรงกลางลากมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ จะได้ฆ่าง่ายๆหน่อย ระเบิด
มึงแช่ดิตูนมึงแช่บ้างไอ้เหี้ยมีน้ำแข็งอ่ะ
โดด
<laughs> ทำไมกูไม่ตายวะ อ่า กูไม่บอกก่อนกู hacking ไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เจอ finish กูเด finish กูหมดปะล่ะหมดปะล่ะ
เดี๋ยวระเบิดอันติแล้วกัน กันไว้ว่า
เปิดละ เออรอดว่ะ ติรอด
มานี่ออกมานี่
หมดยังอ่ะหมดยังอ่ะ
มานี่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  ตี ตีมันเราไม่มีอะไรแล้วตีตี เออใช่ไม่มีเราไม่ได้เก็บมาตอนแรก
เอาให้หมดดิเอาให้หมดดิแม่เจอนี่กูแดก
โอ้ยทัน
ไม่มันต้องเอาอะไรมาจักรจี้มันอ่ะมันจึงมีให้กด ก็ใช่ไง เราไม่ได้เก็บมาไงเข้าใจป่ะ
โอ้ ตูน มากับ damage กูไม่ต้องกลัวหรอกเพื่อน
<laughs> อ๋องเข้าด้านหลังนะ
ไหนไหนเดี๋ยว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 อธิบายกูก่อนอธิบายกูก่อน อันนี้เป็นตัวอะไรสิงโตอะไรสักอย่างวะ
งานงอกอีก เออเดี๋ยวซับมังกี้ก็ได้อะ
สิงโต โตเฮียอะไรสักอย่างฮะ เออไปไปโอเค
ออกไฟออกไฟ
อ่ะแล้วก็ตีหลังมันฮะ ตามปกติ โอเค
โอ้แรงมากเลยทดสอบจาก damage ต่อ
ไม่มีโดน burn ตายป่ะวะเนี่ย burn แรงป่ะวะ
ตายดิ ไม่แรงหรอก300กว่าเองเอ้ย3,000กว่า
ตูนมึงขยันในนี่หน่อยดิกาเซียฟิสไปมึงอ่ะ ไอ้นี่ กูตัดเต็มไปแล้ว มันจะเป็นเหี้ยอะไรตอนนี้ครับ
เหี้ย skill ไอ้ตูนกับ skill บอสแม่งเหมือนกัน ดูไม่ออก
เออตูนมึงเนี่ยทำให้กูงง skill ดิ ติดติดแข็งอะติดแข็งติด โชดขี้โม้เลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เหี้ยไม่เฟี้ยว กูยืนเหรออย่าพึ่งดิเฮียให้กูฮิวก่อนดิเฮียให้บวก มึงก็บวกอย่างเดียวอ่ะไอ้สัสมึงใส่กรีนในเฮีย
บวกบวกแล้วออกเด็กเอ้ย บวกบวกแล้วออกมันดูดมันดูด
กูใส่อิมมอรัลไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ย
จอมืดดูตามันดูตามันแล้วพยายามหลบ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากตีดอก
ถ่ายถ่ายมันถ่าย ก็ถอยบ้างไอ้เหี้ย มึงกูตีอยู่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงดูบาลานุภาพ finish attack กูไอ้สัสมึงดูอืม กูมีแต่มึงไม่เห็นเท่านั้นแหละตูนเหี้ย ผมไม่ได้กูมันจริงมันไม่ได้ขนาดนี้หรอกเพื่อน โอ้โห มานานเปิดเกาะของมึงเองไงเหี้ยไร้สาระเกาะมึงไงไอ้สัส เหี้ย โอ้ อ่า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 โอเค
เดี๋ยวจะบอกให้หลบหรอกเดี๋ยวจะบอกให้หลบหรอก อย่าไปตีข้างหน้ามันก็บอกตีข้างหลัง
โอเค อ่ะโอเค เหมือนเดิมนะตีหลัง
พยายามแทงวนๆไว้ตรงกลางนะหลบง่ายกว่า
ตีหลัง
แทงอยู่
โอเคโอเคอ่ะมึงสั่งจัดเป็นตอนไหนบอก จัดนะโอเคอันตินะอันติ
ไม่ก็อย่างนี้อ่ะได้ถ้าลากไว้ตรงกลางเลยเดี๋ยวลำบากคนแทง ตอนพายุน่าจะแรงมากแรงมากๆ
เฮ้ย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 อะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่บับ
อ่ะอ่ะ
ดู
ให้กูวิ่งไปที่แสง
ไปอยู่ในออร่ามัน วิธีดูว่ามันอยู่ตรงไหนก็ดูในแผนที่นะไม่งั้นดับ
อ๋อ อ๋อไอ้เหี้ยออกนั่นน่ะนะ อ๋อโอเค ไอ้เหี้ยออกเกียร์ เอ้า อ๋อ เออมึงอะไม่ต้องเข้าให้กูกับไอ้ตูนเข้า เอองั้นไม่ต้องเข้า
<laughs> แย่งกันเอง มันหลบได้สองคนถ้าเกินสองคนตาย
อ๋อ
เออ
อ๋อนั้นก็เราหลบไงพระโยกะ การเดียนไม่ต้องหลบ
ไม่ผมจะเกรียนไง
<laughs> ไปไป โถไอสัตว์ของโอ้โหไอ้เหี้ยมึงพูดอย่างกับกูของ เต็มมาตีแม่งได้โอ้โหรถพวกพวกมาไม่ทัน เหี้ยของอิมมอรัล โอ้โหมึงมานามึงน้อยเองไอ้เหี้ย ช่วยมานานักเวทมันใช้มานาเปลืองเองอ่ะ
มัด
อ่ะจัดเต็มแล้วบอกนะจัดเต็มแล้วบอก
ควง ตีมันตีน้ำแข็งอยู่ตี เชียร์เนี่ยมาเชียร์
อันติแม่งเลยสัตว์อันติแม่ง
อ๋อ
ขอสองชั้นได้ปะ เฮ้ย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 นี่นี่ มาเร็ว บิงมา
แสนกว่าเมื่อกี้ตายตายตาย
โอ้ยช้างโซช้างโซ
เหี้ย
ช้างโซช้างโซ
เหนียวเชี่ยอะไรเลือดแสนกว่า
เฮ้ยอะไรเฮ้ย โอ้ย เนี่ยมันอันติเมยสัตว์ อู้ หลอกกูเนี่ยหลอกกูเหรอ เฮ้ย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  โอ้ยเลือดเลือด
ตายตายตายดิไม่ตายที่
โอ้ยเลือดกูไฮแลนเดอร์แม่งไอ้สัตว์
หิวรอก่อน20 วิอดทนไว้
เจ๊ไม่รีบไม่รีบ
อมตะละอัดเลย
แค่กูจะตายแค่นั้นเอง
อะไรอ๋อ ของเอ็ม ท็อปเอ็ม ใช่ใช่ของท็อปเอ็ม แต่มันต้องใส่7 ชิ้นนะ
เดี๋ยวนี้เอ้ย นี่นี่นี่
อมตะไปแล้วไม่กลัว
แต่ไม่กลัวกูกลัวไม่กลัว
ไม่กลัว
อื
อมตะ
ม
แม่งโซติไม่ทันอีกเป็น
ไม่กลัวกูกลัว ตีกันเสาเสวเละ เจ๊ปั่นมาเนี่ยปั่นมาเนี่ย เฮ้ยมีเสาอันติอย่ากลัวอย่ากลัวมีเสาอันติ
แถมฮอลลี่ชิลให้ด้วยอ่ะ
เออ
วิ่งแล้ว
มีแถมว่ะ
ออร่า ปันปันปัน
โอ้โห ดูมึงออกมาทันได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ฝั่งนู้นฝั่งนู้นชิบหายแล้ว โอ้โห เย้ย
มัน damage ไม่ full ไม่เป็นไรหรอก
เลข3 ครั้งว่ะไอ้เหี้ยรีบฆ่าเหอะ รีบฆ่าละต้องรีบ
เรียบร้อยบั๊กปักเสาไม่ลง
โอ้โห
อืม
กูให้อ่ะ เดี๋ยวไว้เอาตายแล้วเอาตายเลย
ไงการลง